่จริงๆต้องต้องถอดเสื้อเล่นซีรีส์นี่แหละครับก็เลยต้องดูแลตัวเองใช่ใช่ลงเยอะไหมคะลองลองลองอุ้มดูไหมนะไ่กี่โลแล้วน่าจะห้าโลได้ครับสี่ห้าโลได้อยู่ครับแต่นี้ก็ขึ้นมาบ้างแล้วนะนี่ก็ขึ้นมาบ้างแล้วครับแต่ว่ารูปล่าสุดที่เราลงที่คนไม่รู้สึกว่าเราจะรีนะรีวิวที่พักแต่เป็นอย่ีวิวพวกรัสที่จุดไปนิดนึงอ๋อเหรอครับไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเนี่ยใช่ครับวันนี้ก็ นึกเด็กตัดหรอวะจริงๆเย็งไงบ้างจริงๆเราก็คือก็ไปรีวิวที่พักให้เพื่อนครับที่กระบี่เป็นเพื่อนแล้วก็มาเจอเป็นวลเนสครับก็เลยต้องต้องถอดเสื้อเพราะมันต้องใส่เป็นแค่เป็นสวิมมิ่งพูลเนาะสวิมมิ่งสุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปพวกออนเซ็นอะไรเงี้ยครับก็เบาสมตามสถานที่ละไรงั้นพี่ถามลูกที่มันต้องนั่งหลายคนก็เลยโฟกัสว่า มันถ้าชัดหลังเบอร์หรือว่าหลายหลายคนใช่หลายคนมันมีแม่เนื้อรูปนั้นก่อนรูปนั่งอยู่ในน้ำก่อนอ๋อครับเออมันรู้สึกมันตกใจมาหลายคนรู้สึกว่าใส่ไม่ใส่เพราะใส่ใส่ที่ใส่ใส่ทุกรูปครับใส่เกงสีสีน้ำใบหน้าไม่ไม่ชัดภาพอะไรเลยเบอร์จริงจริงไม่ดำครับข้างล่างไม่ดำใช่ไม่ถึงกางเกงมันจะเป็นสีค่ำๆหน่อยไม่ไม่ดำใช่ใช่แต่คือตอนแรกเราตั้งใจจะแบบว่ารีวิว ที่พ<ช>ักให้เพื่อนใช่แต่กับกายเป็นรีวิวตัวเองไปเลยใช่รขบขอบคุณมากครับที่ที่โฟกัส <c oughs> ตรงนั้นครับจริงยคนก็อัดอย่งูปนั้นเสร็จแหละรูปยืนแต่เขาบอกว่าเราลีนไปเยอะมากอ๋อครับ ก็คือจริงๆแล้วเราก็ดูแลสุขภาพเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วที่ผมพูดเลยแล้วผมป่วยผมก็เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนน้านี้ว่าผมป่วยแล้วก็ได้รับการผ่าตัดครับแล้วหลังจากนั้นก็คือทานอาหารอะไรก็ต้องระวังมากขึ้นครับผมใช่ใช่ก็เลยน้ำหนักอาจจะลดไปเร็วแล้วก็หดที่เราออกกำลังกายด้วยแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทําให้แบบ โอ้มันอาจจะดูลีนขึ้นอย่างนี้ครับตัวใหญ่มาทั้งลีนตัวเล็กมันมันตกแสจมันสำหรับเราเพราะเราต้องสายดูตรงนั้นมาครับก็จริงๆแล้วไม่ไม่ได้สังเกตพอพวกพี่มาทักเลยว่าโอ้ยตัวเล็กลงเหรอเราะมันลีนเลยแบบนี้ใช่ใช่ใช่ครับดูลีนลีนแล้วนั่วินนี้คือมันต้องขั้นอยางไรครัรักษาให้มันคุมยังไงบ้างจริงๆก็แค่ดูอาหารนะครับว่าไม่เอาของทอดไม่กินมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูแคลดูอะไรอย่างเงี้ยปกติครับใช่ อ,อ,อันนี้มันดูมันดูมันดูน่ากลัวไหมมันดูไม่มันดูเค <ๆ S 2> นค่าเป็นยุงอาการป่วยมาส่งผลกับงานหรืออะไรบ้างไหมครจริงๆแล้วผมว่ามันทําให้ผมดูแลตัวเองมากขึ้นมากกว่าด,ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เราก็ใช้ชีวิต่างมีสติเนาะ เมื่อก่อนอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยแบบถ่ายเสร็จแล้วเราก็อาจจะมีแบบไปปาร์ตี้ไปเจอเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยอยู่นี่ก็คือแบบไม่มีเลยครับ้ยนตอนนี้อนนี้การปวดมีใครบ้างมันมันดีขึ้นยังหรือว่ามันหายไปแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะได้ไปเช็คแล้วครับว่าตอนนี้มันหายไปหมดหรือยังอะไรอยังมีความกังวลเลยใช่ไม่ไม่เหรอครับตอนนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยผมมีความสุขกับชีวิตมากแล like weather, damned, ้วก็ไม่ได้กังวลเรื่องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยครับแต่ยังขนาดจะปวดตอนนั้นม่ะคือตารางชีวิตไลฟ์สไตล์เปลี่ยนคคครรัับบแแลลล้้้้้ววกกกก็ไไดดโอาสผูใหญ่ทุนเย ก็ได้มีงานแบบโอ,โอ้โหช่วงนี้ก็คือถ่ายละครแบบ3าสี่เรื่อง แน่นทุกเจ็ดวันอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยเราจะอ่อนน่องลูน่องทางเนาะเราก็คือตั้งใจทํางานกับบ้านดูแลเรื่องอาหารคุมอาหารนอนให้เต็มที่อะไรเงี้ยครับหมอให้ระวังอะไรอีกไหมเรื่องนอกจากเรื่องแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์เดี๋ยวผมเลิกไปเลยครับอยคิดมีปัญหาปาร์ตี้กันมันเป็นหนูนะสุขภาพเลยคิดว่าเราจะมีโมเมนต์นี้ในชีวิตไหมเออไม่ไม่เคยคิดเลยเพราะเปิดเปิดเปิดร้านเลครับเหมือนพี่เต้เลยเปิดร้านครับใช่แล้วตอนนี้ก็คือร้านร้านร้านที่เพิ่งเปิดเลยครับก็ได้ขายกิจการไปเลยครับเพราะว่า ทำไม่ไหวแล้วจริงเหรอใช่อาการเพราะเพราะป่วยนี่เลยขายกิจการน้ำจริงๆขายหุ้นหุ้นของผมหมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ไม่สามารถดูแลผู้ใหญ่ที่มาหาเราหรือเนี้ยเราดูแลไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถไปได้เลยครับพี่จริงเหรอเป็นเพราะร้านมันเลยทำให้เราป่วยใช่แล้วพี่เราเลยต้องขายร้านใช่แล้วพี่ชายที่ทำด้วยกันเนี่ยก็ป่วยหนักเหมือนกันก็ไตวายเหมือนกันครับจริงเหรอใช่ก็คือหนักมากๆเหมือนกันหนักกว่าเราอีกเหรอใช่หนักกว่าผมครับแล้วเราเราก็เลยแบบ ปล่อยเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับมันเกิดจากมันเกิดจากอะไรฮงจื้อหรือเปล่าหรือว่าการตั้งร้านผมก็ไม่แน่ใจนะพี่ผมก็ว่าผมก็มูหนักมากไปออกรายการรายการที่ผมก็บอกนะสักทั้งตัวเลยนะจริงๆถามจัิงว่ามันเกิดจากอะไรทั้งนั้นที่เป็นเราคนเดียวเข้าใจแต่ว่าหุ้นส่วนคนเป็นมันเป็นต้นยผมว่ามันน่าจะเป็นความเครียดสะสมของจริงๆแล้วทุกโรคเนี่ยมันสามารถเกิดได้ด้วยความเครียด ้วยจิตใจของเราครับแล้วก่อนหน้านี้โควิดมันหนักมากๆจนทําให้พวกผมแบบเหมือนไม่ได้พักกันเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอเคเราก็มาโฟกัสที่งานละครเหมือนเดิมแล้วเราก็ตอนเราก็มีความสุขกับชีวิตมากๆอ่ะมันเลยทําให้รู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมสามารถแฮนเดิลกับมันได้แลยคุณพอมันแบกไม่ไหวมันขายไปเยอะไมไ่ไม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 ่ครับขายคือก็ยังใช่ขายคือตอนนั้นร้านตอนที่ได้เนี่ยคือร้านมันกําลังมาดีเลยครับกำไรมาแรงกำไรแพงเลใช่แล้วเจอเจอโควิดแล้วก็หลังจากโควิดก็ยังดีอยู่ครับแล้วก็ แล้วก็พอไปถึงสลับหนึ่งเรารู้สึกว่าแบบมันยังปล่อยไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราไม่เข้าไปเนี่ยเราก็ยังกังวลกับมันอยู่เราอยากตัดความกังวลนี้ออกไปแล้วทําให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราเอาสุขภาพก่อนถ้าเราสุขภาพดีเนี่ยเราจะหายเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเราคิดอย่างนี้จริงๆนะแล้วเราก็เลยบอกว่าเอองั้นบอกพี่ชายเลยว่าเออถ้าไม่ไหวก็แค่ขายไปแล้วตอนนี้ร้านม,มันยังขายได้เพราะว่าตอนนี้คือร้านม,มันก็ยังมาแบบยังมีกระแสยังมีอะไรอยูอ่เงี้ยครับถ้าในพาทของการแพทย์ที่เข้าใจแต่ถ้าในแพทย์พาของการมีแต่รู้เราคิด ผมว่าผมก็ไปทุกที่ที่เขาเขาไปกันเนาะพี่มงพี่มดเขาไปกันผมก็ไปแบบมันก็ไปตามเขาจะทำรอยหรืออะไรอย่เงี้ยก็ผมก็เอ้ยทำไมมันยังเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอกครับมันก็อยู่ที่ว่าเออจังหวะของชีวิตคนอ่ะมันมันไม่เราไม่รู้หรอะเ่าจะเกิด ขึ้นมาพร้อมกันอะไรยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือทุกวันนี้มันดีที่สุดแล้วเรโพสิทีฟของมันอ่ะผมโพสิทีฟแล้วแบบทุกอย่างมันดีเลยพี่แล้วมันก็เออผมก็แฮปปี้กับมันแนักพนนั้นเงินมันได้แต่สุขภาพเราไม่ได้เรามีไปเช็คดวงนะมีเงินแต่ไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเอาแบบมีเงินเท่าไหร่มาจ่ายประกันหมดเลยประกันสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันหนักนะพี่แล้วแบบบางทีแบบโอ้โหมันหลายเรื่องคือมันมีทั้งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยนะครับแล้วก็มันเอาจริงเเล่าให้ฟังแล้ว ผมนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนเฉยๆเนี่ยมีคนมาชนรถผมอะมอไซค์ขับมาแล้วก็แบบหลับนายชนแล้วก็กระเด็นมาโดนแล้วก็มาอยู่หน้าผมเราโดนตัวเองด้วยแล้วมาโดนเราด้วยใช่แล้วแล้วผมโทรหันก็หนึ่งเพื่อช่วยเขาเขาบอกว่าแบบดูดูให้หน่อยว่าเสียชีวิตไหมแล้วผมก็แบบไม่ถึงเรากำลังขีดคาตะเกียบกับเพื่อนเกาหลีใช่ครับพาเขาไปกินหมูกระทะแล้วก็มาใช่แล้วชนรถตงด้วยนะใช่ชนรถผมแล้วก็ลอยมาโดน ผมตักเลยเหรอใช่ประมาณตรงนี้พี่แล้วผมก็แบบเอ้ยอะไรลอยมาคนพี่ท <คน S 2> <พ>ี่มอ,อไซอ่ะ<พ> กระเด็นลอยมาพี่นี่น <Yeah, like ี่เรื่องจริงคิดวก็ใช่แต่เขาโอเคเขาเขาไม่เขาไม่มีปัญหาอะไรครับคือจนนี้คือชีวิตเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ยังครบ32แล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ปกติวิทยาทีนั้นตะเกียบกระหมูกระทะอยู่ข้างหน้าเราเรารู้สึกอะไรบ้างความรู้สึกแบบมันไม่ใช่อะไรผมเป็นห่วงว่าเขาจะเป็นอะไรไหมใช่แล้วสิ่งนี้คือผมก็เรียกหนึ่งก้าวหนึ่งเลยเขาบอกว่าผมถอนบวกกับน็อกเขาเพราะเขาสลบไปแล้วให้ผมถอนบวกกับน็อกแล้วบอกว่าเขาเขาเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบใจผมก็แป้ว่ะเเเนนนนาา้้้้้กก็แแบบฮยตททัััังงล มันไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้างนะพี่ถ้าวันนั้นคือถ้ามันไม่มีรถผมมาคันที่จอดจอดตรงริมถนนนะครับถ้าเขามาชนผมอะมันจะเกิดอะไรใช่ไหมใช่แล้วหลังจากนั้นผมก็ป่วยอีกอะไรเงี้ยคือมันเป็นผมว่าเป็นจังหวะที่แสดงว่าการทำร้านคือได้เงินมาแต่ว่าไม่มีความสุขเลยมันกเรื่องทุกมันก็มีความสุขแต่มันแค่เหนื่อยแล้วตอนนั้นคือจังหวะชีวิตผมอะมันมันมันมีโรค ให้เจ็บเข้ามารุมเล้าด้วยไงครับมันเลยทําให้รู้สึกว่าบาลานซ์ในชีวิตมันไม่ดีมีพ่เจยเห็นการพ์พิลนกๆไปเช็คดวงหรือไปเช็คอะไรไปเับพี่ก็หมอหไหนหมอถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปหลังไม่แล้วกันครับแต่เอาเป็นว่าผมก็ เนี่ยก็ทําพิธีเปลี่ยนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คือผมส่วนใหญ่ผมจะเป็นแบบพระอาจารย์ครับแล้วก็เป็นคนที่ที่ไม่ได้ไม่ได้เสียค่าครูอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเป็นอาจารย์ใช่เหมือนเวงเป็นหลวงพ่อหลวงพี่หรืออะไรเงี้ยเขาแบบเห็นว่าชีวิตเรามันไม่โอเคแล้วเขาบอกเขาัว่าชะตาชีวิตเขาทักพี่เมื่อไหร่จะรูด่้เขาบอกว่าเนี่ยอย่าผ่านไปช่วงนี้ก็จะดีแล้วครับไม่เขามีการบอกไปว่าร้านน่ะไม่ควรจะทําหรือว่าอย่างนี้ไม่บางบางที่ผมไปหลายที่แล้วกันเนาะเขาบอกบางที่เขาบอกว่าเฮ้ย แบลองกลับมาอยู่กับตัวเองสักแป๊บหนึ่งไหมเพราะว่าแบบบางทีอาจจะเป็นกรรมเก่าเนาะการการการทำร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบกังคงกลางคืนอ,อะไรอย่างเงี้ยมอาจจะเป็นการสร้างกรรมเพิ่มขึ้นไปอีกอะไนเงี้ยก่อนที่จะขายร้านไปเราคิดว่าเราจะดื้อทำไปเรื่อยๆอ,ยอ้ผมฝืนผมสู้เลยนะผมรู้สึกว่าแบบมันมาดีแล้วนี่แบบเฮ้ย hey, เราเแบบเรื่องเงินกำลังมาแต่เขาบอกว่าถ้าเงินมาแล้วแบบไม่มีชีวิตให้ใช้จะจะเอาหรอใว่ากลัวว่าถ้ายืมไปแล้วกลัวชะตาเราจะขาดใช่ไหมไอ้นี่คือผมรู้สึกนะว่าแบบ ุดท mm ้ายแล้วตัวเรามันก็อยู่ที่ตัวเราอะแต่ผมเลือกเองว่าผมไม่เอาดีกว่าผมรู้สึกว่าตอนมันหนักมากจริงๆครับพี่อ๋อแสดงว่าถ้าเรายังทําอยู่เราอาจจะไม่มีแม็กแล้วใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ทุกวันนี้ก็คือเลิกดื่มไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่แก้เคล็ดยังไงบ้างนอกจากการเลิกดื่มต้องเปลี่ยนชื่อหรือเออที่เลิกดื่มเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องดวงพี่มันเหมือนว่าหมอเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่เลิกหกเดือนเนี่ยคือคือผมคิดเลยนะอะไรเงี้ยเออ มันอาจจะกี่เดือนนะไ่ถึงว่าหมอะครึ่งปีครับบอกว่าขอรับตาำแบบครึ่งปีเลยถ้าแทงดื่มอยู่ก็คือขีดก็คือมันอันตรายครับพี่เพราะผมเจอเนื้อร้ายในลําไส้เลยนะครับใจใจใจประมาณนั้นแลตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเือนหน้าจะไปปวดแล้วใช่ครับเออกังวลไหม เออไม่ครับรู้สึกว่าตอนนี้เราดูแลตัวเองได้ดีมากๆแล้วไม่น่าจะมีอะไรเยอะแล้วครับเราก็ผ่านอะไปเรียบร้อยแล้วครับผมเชื่งว่าการมุมมงชีวิตเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยแล้วจริงจริงที่มูเนี่ยเราไม่ได้แบบมูเพื่อชีวิตเราดีขึ้นขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าพอเราได้ไปอยู่ในสายบุญอ่ะเราได้ช่วยเหลือคนเยอะมากๆเลยแล้วแล้วมันจะมีคนที่ได้โอกาสเยอะแล้วก็จะมีพระตามตาม่ตางจังหวัดอย่างเงี้ยครับที่เราเขายังแบบมีการงานกระถิน่นเนาะเพื่อที่จะไปสนับสนุนสร้างโรงเรียนให้เด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเขาก็มียังมีคน ต้องการความช่วยเหลือเราอ่ะเพราะเราไปทําอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าโอเคอย่างแรกอ่ะเราได้ช่วยคนอย่างที่2คือถ้ามันเป็นสิ่งที่ทําให้ชีวิตเราดีขึ้นอ่ะมันก็ถือเป็นโบนัสในชีวิตเราเรียกว่าป<บ>ี<ช>าที่ผ่านมาคือขรอันที่หนักที่สุดในชีวิตหนักมากพี่โอ้โหจริงจมันมีเรื่องอีกเยอะเลยโ,<อ>โดนจะทำเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อยู่นิ่งๆดีกว่าเยอะๆใช่ใช่ถ้าอย่างจะทำอะไรที่รู้สึกว่ารอดความตายมาแล้วหลุกกระดาโอ้จริงๆเยอะเลยครับมีมี โอ้โหรดรถความก็มีนะอะไรเงี้ยใช่แต่ที่เราจริงแล้วคือไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรด้วยนะคืออยู่ดีก็จะมีมันมีอะไรเรื่องแบบเข้ามาใช่ใช่ปีปีที่ผ่านมาล้วนๆเนี่ยครับคือผมไปบวชมาด้วยครับคือหลังจากนั้นใช่บวชเสร็จแล้วก็กลับมาผมยังไม่ทันขึ้นเลยพี่แล้วก็ ไอ้ที่กินหมูกระทะเนี่ยครับตอนนั้นก็คือเพิ่งออกมาเลยก็นั่งเพิ่งสึกมาเลยเขาบอกว่าพระใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งออกจากบ้านเนะะาะเพราะว่า,า,าเราก็แบบเพื่อนเกาหลีมาพอดีแล้วไม่เห็นมีอะไรเราก็ไปกินแค่หน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับ,บ,บใช่ใช่ก็โดดทีาเราเล่าไม่ได้ไงว่าเต้ก็จะเอ้ยไม่แม้เพื่อนผมยังโทรมาบอ,อกเลยว่าแบบโอ้โห คือรอดมาได้ยังไงทั้งเรื่องทั้งมีทั้งงานใช่ไหมครับมีทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยมันเข้ามาทีเดียวอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกว่าแบบทุกวันนี้มันก็ยังยังอยู่ตรงเนี้ยเรายังอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วผมก็ยังมีความสุขอยู่อะแล้วตอนนี้ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดถึงเรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยคิดว่าตอนนี้ดวงเราเปลี่ยนไปยังเปลี่ยนแล้วครับพี่โอ้งานเยอะแยะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับโโนมาแล้วพี่พี่ชอตก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับใช่ใช่เป็นอิสระเต่ตัวแล้้้้้ววววแแลลลลกกก็็็เเเอออออออ่่่งงานนนนตีีีรรรืยยยยยยๆคคััับบมูดใช ดูแลตัวเองดูแลงานตัวเองผู้จัดการเลยครับโยนให้ผู้จัดการเลยครับผมก็โยนให้ทำผู้จัดการเพราะว่า ตอนนี้คือผมก็ต้องดูแลตัวเองมากๆอย่างเช่นที่ที่บอกไปครับเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ต้องยังมีต้อง follow up กับคุณหมอเรื่อยๆแลยตอนนี้มันไม่มีอาการใช่ไหมไม่ไม่มีครับเนี่ยจะไปวิ่งกับเขาเลยครับใช่ล้วพี่คุณเจีเป็นไตดีขึ้นยังดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันครับโอเคครับได้เนาะโอเคแล้ววันนั้ขึ้นแล้วเนาะขึ้นแล้วครับขอ้วเนา่เชื่อลยว่าลงมาเยอะมากครับลงไม่มีขึ้นเลยอ่ะมันมา ไม่หรอกไม่ได้เลยใช่ไม่อาจจะเป็นช่วงต่อคือปีนี้หรือเปล่าวหรือปีที่แล้วปีนี้เลยครับปีนี้ช่วงต้นปีใช่ไหมเพื่อไม่ช่วงที่เขาบอกบางทีเลิกสึกได้ครับเลิกสึกถี่หรือเปล่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขออีกหนึ่งครับหนึ่งสองใช่ใช่ครับจริงจริงก่อนสึกก็เป็นแเราครับสึกเอ่อประมาณปลายปีที่แล้วครับแล้วร้านนี่เปิดเมื่อเมื่อไหร่โหูเปิดก่อนโควิดเลยพี่ช่วงโควิดเลยครับตั้งแต่คนร้านมาชีวิตก็คือ คือเอางี้ดีกว่าก่อนบวชอ่ะมันดิ่งมากครับคร้บมได้สามได้สามไ้สามไดาได้สามไ้สาม้สามได้สามไสามไ้ามไามไ้าม่ดายไดสาไาม่ตายได้สามตามไ้วามไมไสาม้า็ไมไ้ามไ้มได้สามได้สามามไ้ามได้สาสามไมไ้มไไาม้าม้ามมามา